Hey guys สวัสดีค่ะทุกๆคนยินดีต้อนรับสู่ Channel Baby Bey ก็วันนี้นะ อย่าตกใจนะก็คือแว็กสีผมที่เราเพิ่งย้อมไป มันไหลลงมานะทุกคนหน้าผากแล้วก็จะแบบฟ้าๆนิดนึงก็อย่าตกใจนะ ก็คือวันนี้นะจะเป็นครั้งแรกที่เราจะสักนั่นเองค่ะทุกคนก็คือวันนี้เราจะไปสักนะที่นิ้วนางตรงนี้เลย เป็นรูปไม้กางเขนแต่ว่าตอนนี้ยังคิดอยู่นะว่าจะสักเป็นสีดำหรือว่าสีแดงดี แล้วก็จะมีอีกตรงหนึ่งก็คือ ตรงนิ้วด้านหลังตรงที่เราใส่แหวนอยู่ตรงนี้ ทั้งสองนิ้วจะสักเป็นสีแดงข้างหนึ่งแล้วก็สีดำนิ้วนาง ก็เดี๋ยวสักจะเป็นยังไงเดี๋ยววันนี้ไปดูกันเลยค่ะ
นิดนึงค่ะ
ไม่ใช่ปูนครับ นิดนึง
โอเคค่ะทุกคนก็เราทำการสักเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ วันนี้ก็ผ่านมาแล้วหนึ่งวัน ก็ตอนนี้นะรอยสักของเราก็คือเป็นรอยอย่างนี้นะ เป็นรอยเราสักเป็นแบบมินิมอลก็คือเป็นแหวนสักแค่ครึ่งหนึ่ง นิ้วชี้เป็นสีแดง แล้วก็นิ้วนางเป็นสีดำนะ ก็คือที่เราสักแค่ครึ่งนิ้วเพราะว่าช่วงตรงนี้นะ มันเป็นช่วงที่เราสักแล้วอะสีมันจะเลือนหายได้ สีมันจะเลือนหายได้ เพราะว่า เอ่อ มันแบบว่าเป็นส่วนที่เราใช้ในการจับทำงาน แล้วก็สัมผัสกับสิ่งต่างๆ เพราะฉะนั้นมันก็จะเลือนหายได้ เราก็เลยสักแค่ด้านหลัง ช่างบอกว่าสัก ถ้าสักด้านหลังตรงนี้สีมันจะไม่ลอก ก็คือมันจะติดทนแบบนี้เลย แล้วก็อีกรอยสักตรงหนึ่งก็คือตรงนี้ เป็นรูปกางเขนสีแดงนะทุกคน นี่ รวมๆแล้วก็เป็นรอยสักที่ดีนะ ที่เราสักกางเขนอันนี้เป็นสีแดงก็คือเป็นหมายความว่ากางเขนโชคเลือดนะ ก็คือเราได้แรงบันดาลใจมาจากการ์ตูนเรื่อง Bloody Mary ซึ่งเราชอบการ์ตูน เอ่อ มังงะเรื่องนี้มากเลย มังงะเรื่อง Bloody Mary ซึ่งเราชอบ เราก็เลยเอามาสักเป็นกางเขนโชคเลือด แล้วก็นิ้วนี่ก็คือสักแทนแหวน เพราะว่าเราชอบใส่แหวนนะทุกคน ตอนสักก็ไม่เจ็บนะ สักด้านข้างตรงเนี้ยก็คือเจ็บนิดเดียว แต่ว่าสักตรงนี้ก็จะแบบมีแสบๆจี๊ดๆบ้างหน่อย ก็โอเค สักตรงนี้ก็คือไม่เจ็บเหมือนกัน แต่ว่าตอนที่ช่างช่างเขาย้ำเข็มอะก็จะมีเจ็บๆแสบๆนิดนึง แต่โดยรวมตอนนี้ก็แผลโดนน้ำได้แล้วนะ ก็คือสักเสร็จสามารถโดนน้ำได้เลย โดยรวมก็ถือว่าโอเค เราชอบมากเลย ก็ยังไงก็ขอจบคลิปแค่นี้นะคะสำหรับการรีวิวรอยสักและก็ความหมายของรอยสักของเรา ก็ยังไงรบกวนเพื่อนๆคอมเมนต์นะคะ ติชมอยากให้เราปรับปรุงแก้ไขคลิปวิดีโอยังไงก็คอมเมนต์ติชมกันได้ที่ด้านล่างเลยค่ะ ก็ยังไงวันนี้เราขอไปก่อนสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย